ไปดูเรื่องการจับกุมยาเสพติดบ้าง ยังคงมีการปราบปรามจับกุมรายวันนะคะ ล่าสุดค่ะ หน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจับกุมขบวนการค้ายาบ้า จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าเกือบ 800,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงษ์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายแถลงผลการจับกุมผู้ค้ายาบ้า1รายพร้อมของกลางยาบ้า 788,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอโพนพิสัย โดยกำลังทหารพรานกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2104 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ร่วมกับหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องจัดกำลังพลเฝ้าตรวจบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านแดนเมืองหมู่ที่ 3 ตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยพบเรือกีบติดเครื่องยนต์แล่นเข้ามาริมฝั่งไทยมีกลุ่มชายประมาณ 4-5 คนรออยู่ที่ริมตลิ่งเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นแต่กลุ่มคนร้ายวิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ได้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้1คนทราบชื่อคือนายเกษมสรรอายุ 18 ปี อยู่บ้านศรีวัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี จากการตรวจสอบพบกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่1ใบและกระสอบ1กระสอบซึ่งเปิดดูภายในนะคะมียาบ้าบรรจุอยู่จำนวน 788,000 เม็ด ทางหน่วยจึงได้ประสานฝ่ายปกครองอำเภอโพนพิสัยหน่วยเรือโพนพิสัยตำรวจน้ำหนองคายชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 7 กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 245 เข้าร่วมการตรวจสอบและบันทึกหลักฐานไว้ณที่ทำการกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2104 บ้านวัดหลวงตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายก่อนนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนพิสัยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป